ทนายวันนี้อยากจะมาพูดถึง มหาเถรสมาคมนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงทนายก็ไม่อยากที่จะไปก้าวล่วงหรือไปออกความเห็นเกี่ยวกับทางมหาเถรสมาคมเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ทนายสัมผัสมานะครับว่าหลังจากเกิดเหตุเพศภัยใน พระในพระพุทธศาสนาแล้ว นอกจากทางมหาเถรสมาคม ไม่ได้ออกมาแสดงอะไรในการลักษณะเหมือนกับปกป้อง พระต่างๆแต่กลับไปให้ความร่วมมือนะครับเหมือนเกรงใจตำรวจ อย่างที่ตำรวจบอกให้ทำอะไร <coughs> มหาเถรสมาคมก็จะออกคำสั่ง คอยตามกับตำรวจอย่างเช่นที่ว่า ตอนแรกจะทำประวัติพระหรือ ให้วัดต่างๆทำบัญชงบัญชีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ วุ่นวายไปหมดนะครับ แล้วเหตุต่างๆเนี่ยมหาเถรสมาคมก็ไม่เคยออกมา ชี้แจงหรือพูดอะไรให้มัน ชัดเจนไปเลยนะครับว่า ปัญหาต่างๆเนี่ยมหาเถรสมาคม จะยื่นมือเข้ามาแก้ไขยังไงบ้าง นะแต่ว่าเหมือนเหมือนกับว่า มหาเถรสมาคมเนี่ยปล่อยลอยนะครับปล่อยลอยให้ พระต่างๆที่มีคดีแล้วก็ ทางตำรวจหรือทางบ้านเมืองว่ากันเองนะฮะว่ากันเอง ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะมองว่าก็ถูกนะฮะ มหาเถรสมาคมท่านเป็นพระผู้ใหญ่ของประเทศของของพุทธศาสนา ดังนั้น ท่านคงไม่ ลงมา ในชั้นปฏิบัติการแน่นอนทุกอย่างก็ว่ากันไปตามผิดก็ผิดถูกก็ถูก แต่อย่าลืมนะครับว่า มหาเถรเนี่ยตั้งขึ้นมาตามพรบคณะสงฆ์ สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งทุกวันนี้ในพรบสงฆ์สองพันห้าร้อยห้าที่มีการแก้คงแก้ไขอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่ามันมีข้อตายนะครับที่ไปบัญญัติว่า เจ้าคณะปกครองนะก็คือ เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา หมายถึงว่ามหาเถรก็คือหนึ่งในคณะปกครองนะ ซึ่งรวมมันเขาว่าเจ้าคณะ ภาคเจ้าคณะ จังหวัดอะไรเงี้ยเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลรวมทั้งเจ้าอาวาสและรวมทั้งมหาเถรด้วย แต่เนื่องจากเวลามหาเถรโดนฟ้องนะครับเมื่อปีห้าเก้าเรื่องของ ที่เขาฟ้องศาลปกครองนะฮะฟ้องศาลปกครองไม่ได้ฟ้องศาลอาญาคดีทุจริต ปรากฏว่าศาลเขาไม่ได้รับเพราะว่าเขามองว่ามหาเถรเนี่ยไม่ไม่ใช่ เรื่องของการปกครองไม่ได้เรื่องคำสั่งทางการปกครองก็ไม่ได้รับ แต่ว่าในทางคดีอาญา <coughs> ตำรวจก็ยังดำเนินคดีกับพระต่างๆนะเจ้าอาวาสต่างๆโดยอาศัยช่องว่างตามพรบสงฆ์ ซึ่งบัญญัติว่า พระระดับปกครองเนี่ยเป็นเจ้าพนักงาน ก็กลายเป็นว่า ทุกคนก็ไปพระต่างๆก็โดนหนึ่งสี่เจ็ดเป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์และหนึ่งห้าเจ็ดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ ซึ่งตรงนี้เนี่ยฮะเราก็มา พิจารณากันอย่างความเป็นธรรมนะครับ มหาเถรสมาคมก็เป็นเจ้าพนักงานด้วยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าตำรวจยังใช้คำว่าเจ้าพนักงานมาเล่นงานพระระดับปกครองเนี่ยฮะวันดีคืนดีมหาเถรก็จะโดนด้วยนะครับ เพราะว่ามหาเถรก็คือ เจ้าคณะ เจ้าพนักงาน และถ้ามหาเถรโดนเนี่ยนะครับ มันดิ้นไม่ออกเลยนะครับศาลจะตีความยังไงว่ามหาเถรไม่ใช่เจ้าพนักงานหรือเปล่า ต้องต้องราวนี้ต้องเป็นศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบนะ ต้องไม่ใช่ศาลปกครองนะนะถ้าโดนมหาเถรโดน ฐานเป็นเจ้าพนักงานนะ อย่าลืมนะทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะไอ้คำว่าเจ้าพนักงานนิดนึงก็ผิดนะฮะ ถ้าตำรวจเขายื่นมือเข้าไปนะฮะแต่เกิดเรื่องมหาเถรองค์ใดองค์หนึ่งที่ทำพลาดหรือผิดพลาดไปโดยอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการอะไรอย่างเงี้ยเพราะโดยมากท่านก็ไม่รู้เรื่องหรอกกฎหมาย นะครับก็ทำไปตาม เหมือนกับอย่างที่กิจวัตรประจำวันเนี่ยบางทีก็โดนสอดไส้บ้างโดนรายงานเท็จหรือ เสนอข้อมูลเท็จแล้วก็แต่ว่า มันกลายเป็นว่า เข้าไปข้องเกี่ยวกับมหาเถรขึ้นมา ดังนั้น เวลาประชุมมหาเถรเนี่ยมันจะโดนเป็นลากร่างแหเลยนะครับเป็นร่างแหในเรื่องของเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะฮะซึ่งตอนนี้จริงๆทนายมีข้อมูลความผิดพลาดของมหาเถรอยู่ในมือเนี่ยประมาณสองปี สองปีแล้วนะครับ แต่ว่าทนายก็ ไม่อยากที่จะทำเรื่องนี้ นะฮะเพียงแต่พยายาม ร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆว่าให้มหาเถรสมาคมเนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหาซะมันความผิดพลาดมันไม่ได้เจตนาหรอกอย่าให้มัน ลามปามหรือลุกลามไปมากมายเลย ซึ่งตอนนี้มัน เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยครับมันมีหลายท่านในกลุ่มของทนายเนี่ยที่ที่วิ่งเต้นเรื่องนี้นะครับเพื่อขอความเป็นธรรมคืนความเป็นธรรมให้แก่เจ้าอาวาสวัดหนึ่งกลางกรุงเทพมหานครที่ท่านถูกยก นะฮะท่านถูกยก โดยยกขึ้นเป็นกิตติมศักดิ์ นะฮะซึ่งตอนนั้นก็มีกลุ่มทนายดังกับพระบางองค์บางรูปที่ต้องการที่จะเล่นงานท่าน เจ้าอาวาสนี่นะครับ ซึ่งบุกไปที่วัดแล้วก็เป็นข่าวใหญ่โตเลยนะครับเรื่องนี้นะครับซึ่งปรากฏว่าทุกวันนี้ท่านเจ้าอาวาสอดีตเจ้าอาวาสที่ถูกยกเนี่ยท่านก็ยังปกติแข็งแรงยังมีชีวิตดีอยู่และท่านก็พยายามต่อสู้เรียกร้องนะฮะซึ่งทนายทนายตัวทนายเองนะครับ กับกลุ่ม กลุ่มคณะบุคคลคณะหนึ่งก็พยายาม ช่วยท่านอดีตเจ้าวาดเนี่ยที่ถูกยกไปเนี่ยในการต่อสู้เรียกร้องขอความเป็นธรรม ให้ ให้กลับคืนมาเพราะท่านอายุก็แปดสิบกว่าแล้วนะครับอย่าไปปลดท่านโดยที่ท่านไม่มีความผิดหาว่าท่านอาพาธติดเตียงทั้งท่านที่ท่านไม่ได้อาพาธไม่ได้ติดเตียงนะฮะทุกวันนี้ก็เพียงแต่ว่าแปดสิบเศษแล้วก็ไปไหนมาไหนคงไม่สะดวกแต่ว่าก็ยังพูดจารู้เรื่องอยู่นะฮะทุกอย่างมันมีหลักฐานและการร้องเรียนเนี่ยที่เรากลุ่มทนายกับกลุ่มหนึ่งนะครับได้เดินเรื่องมาเนี่ยประมาณเกือบ ปีหก หกเจ็ดนะปีเศษแล้วนะครับเนี่ย มันมันจะ control ไม่อยู่แล้วครับทนายจะ control ไม่อยู่ เพราะว่ามันมีการหลายคนบอกว่า เดี๋ยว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 เอาให้มันดังซะเลยซึ่งทนายก็บอกใจเย็นๆใจเย็นๆทนายก็เลยพยายาม สื่ออันนี้นะครับทนายคิดว่าเนี่ย พระผู้ใหญ่นี่นะครับในมหาเถรรู้ฟังคลิปที่ทนายพูดต้องรู้ทันทีว่าเรื่องอะไร เจ้าอาวาสที่ท่านโดนยกขึ้นเป็นกิตติมศักดิ์นี่วัดไหน นะครับวัดไหนแล้วพระที่อยู่เบื้องหลังในการไป ยกท่านนะฮะเพราะว่าไปสอดไส้ให้มหาเถรสั่งสั่งทำในเรื่องของที่มันผิดกฎหมายพูดง่ายๆถ้าผิดกฎหมายก็แล้วกัน นะฮะถ้าถ้าแฉออกมาปุ๊บทุกคนบอกตายตายทำไปได้ยังไง นะฮะทุกวันนี้ก็ดังนะฮะดังในเชิงลบๆอยู่ นะครับซึ่งซึ่งเมื่อประมาณไม่กี่อาทิตย์นี้ก็มีข่าวออกมาว่า พระในวัดนั้นน่ะนะฮะ ระดับรองเจ้าอาวาสถึงขั้นสึกไปแล้วนะครับซึ่งก็ ก็เป็นระดับ ชั้นผู้ใหญ่ที่ดูแลพระในกรุงเทพมหานครแล้วก็รู้นะทนายพูดแค่นี้รู้หมดนะครับวัดวัดไหนวัดไหนแต่แต่ถ้าคนที่ติดตามข่าวของทนายมานะครับในเรื่องเกี่ยวกับพระที่ ถูกยกขึ้นไป เป็นกิตติมศักดิ์โดยที่ท่านไม่มีความผิดอะไรแล้วก็ไปข้องเกี่ยวกับทนายดังที่เคยไปบุกรุกวัดแล้วก็ไปเคาะประตูอะไรเงี้ย ว่าท่านอาพาธติดเตียงซึ่งทุกวันนี้ ท่านก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับแล้วก็เป็นวัด กลางเมืองกลางกรุงเทพ ดังนั้นเนี่ยนะครับทนายก็ เตือนนะครับไปยังมหาเถรสมาคมว่า กลับมาแก้ไขเลยนะอย่าให้เรื่องมันบานปลายเนี่ยนะครับทนายไม่ต้องการนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันสะเทือน เขาเรียกว่าสะเทือนมากเลยนะครับ เหมือนกับเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเลยนะครับมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับใหญ่กว่าทุกเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดเอาไปง่ายๆที่ท่านรองเต่าทำมาทั้งหมดเนี่ย รับรองได้นะถ้าเรื่องนั้นก็ยังไม่เท่ากับเรื่องที่ทนายถือถืออยู่ในมือนะครับ แต่ว่าทนายก็พยายามอย่าเบรกไว้เบรกไว้แต่วันนี้ได้รับโทรศัพท์จากคณะทำงาน ซึ่งซึ่งท่านเป็นประธานนะครับแต่ทนายเป็นที่ปรึกษาของกฎหมายท่านบอกว่า ท่านจะ สุดทางแล้วมันอาจจะต้องทำให้มันดังเพราะ คืนความเป็นธรรมแต่ทนายก็บอกว่าถ้าอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันมันเสียหายมากคิดดูให้ดีอย่างนั้นทนายก็เลยต้องจำเป็นเนี่ยครับที่จะต้องออกคลิปนี้เพื่อให้ มหาเถรสมาคมเนี่ยครับลองกลับไปพิจารณาดูนะครับเมื่อปีที่แล้วได้มีคำสั่งยกใครนะครับยกพระองค์ไหนขึ้นไปเป็นกิตติมศักดิ์โดยที่ท่านเนี่ยไม่ทำตาม ที่กฎหมายบัญญัติไว้แล้วเป็นความผิดนะถ้าเอาคำว่าเจ้าพนักงานมาใส่เข้าไปด้วยนะครับ มันเป็นเรื่องที่โอ้โหร้ายแรงมากร้ายแรงที่สุดเท่าที่ เกิดขึ้นในคณะสงฆ์ไทยนะครับโอเคครับ จากทนายนิทัศน์ประเสริฐนิกุลสวัสดี